พี่สาวผู้สูงศักดิ์คงคาดไม่ถึงว่าเธอแค่ต้องการส่งฉันเข้าคุกเพื่อสั่งสอนบทเรียนจนทำให้น้องชายที่เคยชื่นชมเธอไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมฉันกลายเป็นสุสานที่ไร้วิญญาณไม่เดินตามหลังเธออีกต่อไปและไม่ปรารถนาความห่วงใยจากเธออีกแต่มาถึงตอนนี้เธอกลับเสียใจขอบตาแดงก่ำขอให้ฉันยิ้มให้เธออีกครั้งแต่ฉันเพียงแค่เย็นชาเรียกเธออย่างห่างเหินว่าคุณกู้ความรู้สึกกดดันอันรุนแรงนั้นทำให้ฉันหายใจติดขัดเล็กน้อยราวกับว่าตัวเองถูกจ้องมองเหมือนเป็นเหยื่อฉันพยายามอดทนต่อความรู้สึกกดดันอันรุนแรงนั้นบอกตัวเองว่าคิดมากไปคุณเซินทั้งสวยทั้งรวยผู้ชายแบบไหนบ้างที่ไม่เคยเห็นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาสนใจคนป่วยอย่างฉันฉันเงยหน้าขึ้นฝืนยิ้มออกมาเล็กน้อยคุณเซินครับผมจะพยายามใช้หนี้เงินและบุญคุณของคุณให้หมดคุณวางใจได้เซินหานโม่ยังคงสงบนิ่งเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยรอยยิ้มที่มุมปากของเธอกว้างขึ้นน้ำเสียงทุ้มต่ำและอ่อนโยนไม่ต้องรีบฉันแค่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าบางทีอาจมีบางสิ่งที่ล้ำค่ากว่าเงินทองเธอจงใจหยุดพูดครู่หนึ่งสังเกตปฏิกิริยาของฉันเมื่อเห็นฉันสงสัยในแววตาเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจก็พูดต่อว่าอีกหนึ่งเดือนก็จะเป็นวันเกิดคุณย่าแล้วเมื่อคืนคุณไม่ได้ตกลงว่าจะช่วยฉันปักผ้ากัวเซอร์เทียนเซียงให้สมบูรณ์เหรอขอแค่ฝีมือการปักของคุณเหมือนเดิมทุกประการไม่ให้ใครมองออกถึงตำหนิก็ถือว่าชดใช้หนี้สินกันไปเป็นอย่างไรฉันเงยหน้าขึ้นในแววตามีประกายความดีใจวาบขึ้นแค่นี้เองเหรอครับผมดูคนไม่ผิดจริงๆคุณเซินเป็นคนดีมากมองออกว่าผมไม่มีเงินถึงได้ไม่ต้องการทำให้ผมลำบากใจแค่ให้ผมปักผ้ากัวเซอร์เทียนเซียงให้สมบูรณ์ก็พอตกลงครับผมจะปักมันให้ดีที่สุดแน่นอนเดิมทีมันก็เป็นผ้าที่ผมปักให้ผมเป็นคนเก็บงานจึงเหมาะสมที่สุดฉันมองเซินหานโม่ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณเธอยิ้มเล็กน้อยรอให้คุณหายป่วยก็มาพักที่บ้านฉันชั่วคราวก่อนแล้วกันฉันตกใจจนตาเบิกกว้างพักพักที่บ้านคุณเหรอครับมันจะไม่ดีมั้งครับวินาทีต่อมาเซินหานโม่พูดเสริมว่าต้องให้คุณปักต่อหน้าฉันเท่านั้นฉันถึงจะวางใจได้ฉันเข้าใจในทันทีผ้ากัวเซอร์เทียนเซียงนั้นเธอประมูลมาในราคายี่สิบล้านเธอเป็นห่วงว่าฉันจะปักได้ไม่ดีก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ฉันยิ้มจนตาหยีตกลงครับเซินหานโม่มองฉันด้วยแววตาที่ลึกล้ำขึ้นรอยยิ้มบนริมฝีปากของเธอก็ยิ่งกว้างขึ้นเด็กน้อยนี่หลอกง่ายจริงๆใบหน้าของฉันแดงระเรื่อขึ้นเล็กน้อยรีบก้มหน้ากินข้าวต่อเซินหานโม่ก็อ่านหนังสือต่อฉันเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าด้านข้างที่ตั้งใจของเธอเป็นครั้งคราวในใจก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาอย่างประหลาดผู้ช่วยพิเศษลียืนอยู่นอกห้องผู้ป่วยสีหน้าของเขาเหมือนกับกินมะระเข้าไปอย่างไรอย่างนั้นกล้ามเนื้อบนใบหน้าแทบจะบิดรวมกันเป็นก้อนเมื่อสักครู่นี้เองกู้จื้อหยวนโทรศัพท์มาหาเขาก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายไปเอาเบอร์โทรศัพท์ของเขามาจากไหนในหัวของเขายังคงก้องไปด้วยน้ำเสียงประจบประแจงของกู้จื้อหยวนในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกพูดไม่ออกคราวก่อนในงานเลี้ยงตระกูลกู้หน้าไม่อายคิดจะโดงกับประธานเซินก็น่ารังเกียจพออยู่แล้วตอนนี้ยังจะหาหนุ่มหล่อมาเป็นเพื่อนทานข้าวให้ประธานเซินอีกตระกูลกู้นี่เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายช่างไม่เลือกวิธีการจริงๆบ้าไปแล้วจริงๆผู้ช่วยพิเศษลีอดไม่ได้ที่จะพึมพำเสียงเบาทรมานลูกชายตัวเองจนเป็นแบบนี้ดูแล้วก็ไม่ใช่ตระกูลที่ดีอะไรเลย ยังมีหน้ามาประจบประแจงอยู่ที่นี่อีกเขามองผ่านกระจกหน้าต่างห้องผู้ป่วยมองดูเหตุการณ์ข้างในแวบหนึ่งก็เห็นฉันกำลังนั่งทานข้าวอย่างเงียบๆที่โต๊ะอาหารส่วนเซินหานโม่พิงเก้าอี้ริมหน้าต่างอ่านหนังสืออย่างตั้งใจแสงแดดสาดส่องลงบนร่างของพวกเราสร้างบรรยากาศที่กลมเกลียวกันเป็นอย่างยิ่งเด็กหนุ่มตระกูลกู้ได้รับความโปรดปรานจากท่านผู้เฒ่าและประธานเซินนิสัยใจคอคงไม่เลวร้ายแน่ช่างเป็นบัวที่เกิดในตมโดยแท้ผู้ช่วยพิเศษหลีรู้สึกเห็นใจขึ้นมาเล็กน้อยโรงพยาบาลประชาชนอันดับหนึ่งไห่เฉิงกู้จื้อหยวนเคลี้ยงโทรศัพท์ลงบนเตียงอย่างแรงใบหน้ามืดครึ้มราวกับจะมีน้ำหยดออกมากู้ห้าวเห็นดังนั้นก็ตกใจรีบเข้าไปถามว่าพ่อครับเป็นอะไรไปครับหรือว่าประธานเซินยังคงไม่ยอมตกลงกู้จื้อหยวนกัดฟันพูดอย่างดุร้ายนางแซ่เซินนั่นมันช่างหัวดื้อจริงๆคราวก่อนอยากจะให้ไอ้ตัวซวยกู้เซี่ยงเป่ยแต่งงานกับเขาเขาก็ปฏิเสธครั้งนี้ชวนเขากินข้าวแถมยังหาหนุ่มหล่อมาเป็นเพื่อนอีกหลายคนก็ถูกปฏิเสธอีกแล้วหน้าอกของกู้จื้อหยวนกระเพื่อมขึ้นลงอย่างแรงเห็นได้ชัดว่าโกรธมากกู้ห้าวฟังแล้วก็อดขมวดคิ้วไม่ได้สีหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจพูดว่าไม่ใช่ว่ามีข่าวลือว่านางแซ่เซินนั่นชอบเล่นกับผู้ชายที่สุดเหรอเล่นแบบสุดเหวี่ยงเลยไม่ใช่หรือทำไมถึงยังปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าล่ะใครจะไปรู้ล่ะกู้จื้อหยวนยิ่งคิดยิ่งโกรธต่อยโต๊ะดังปังของบนโต๊ะสั่นไหวตามไปด้วยถ้าไม่ได้โครงการตงเจียวมาต่อไปในไหเฉิงก็จะไม่มีที่ยืนสำหรับตระกูลกู้อีกต่อไปเรื่องนี้จะไม่ทำให้เขาร้อนใจเหมือนไฟเผาได้อย่างไรกู้ห้าวเหลียบตาคิดอยู่ครู่หนึ่งก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แววตาก็หรี่ลงทันทีพ่อครับท่านว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ข่าวลือจะผิดพลาดจริงๆแล้วคุณหนูตระกูลเซินคนนั้นไม่ได้ชอบผู้ชายกู้จื้อหยวนขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งไม่ว่าเขาจะชอบผู้ชายหรือไม่ก็ตามโครงการตงเจียวนี่พวกเราต้องมีส่วนร่วมให้ได้ในเมื่อเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้งั้นพวกเราก็เปลี่ยนวิธีคิดใหม่กู้ห้าวคิดแล้วก็พูดว่าพ่อครับผมได้ยินมาว่าคุณย่าตระกูลเซินจะจัดงานวันเกิดเดือนหน้าหรือว่าพวกเราจะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ไปเยี่ยมคารวะด้วยตัวเองไม่แน่ว่าอาจจะใช้โอกาสนี้สร้างสัมพันธ์กับตระกูลเซินได้กู้จื้อหยวนได้ฟังกู้ห้าวพูดดวงตาก็เป็นประกายห้าวห้าวเธอนี่หัวไวจริงๆวิธีนี้ใช้ได้ขอแค่เอาใจคุณย่าเซินได้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเซินหานโม่จะไม่ยอมกู้ห้าวยิ้มอย่างภาคภูมิใจแต่จะให้ของขวัญอะไรคงต้องคิดให้ดีๆต้องให้ถูกใจคุณย่าให้ได้กู้จื้อหยวนพยักหน้าแต่ไม่นานก็ขมวดคิ้วอีกครั้งตระกูลเซินเป็นตระกูลใหญ่อันดับหนึ่งของเป่ยเฉิงของดีอะไรบ้างที่ไม่เคยเห็นของที่จะให้การจะทำให้คุณย่าเซินชอบไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งไปกว่านั้นวันงานเลี้ยงวันเกิดของคุณย่าเซินจะต้องมีคนจากตระกูลใหญ่มากมายเข้าร่วมงานแน่นอนของขวัญทุกชิ้นที่ให้ไม่ต้องพูดถึงว่าหายากในโลกก็ล้วนแต่มีค่ามหาศาลของที่พวกเราให้ไปถ้าอยากจะให้คุณย่าเซินสนใจก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนี่เป็นปัญหาที่ยากจริงๆแต่กู้ห้าวกลับยิ้มแล้วพูดว่าขอแค่ให้ถูกใจเขาก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ชอบพูดถึงตรงนี้แววตาของกู้ห้าวก็เป็นประกายพูดว่าพ่อครับผมอยากไปเป่ยเฉิงสักครั้งกู้จื้อหยวนเข้าใจความหมายของเขาทันทีลูกอยากจะไปเป่ยเฉิงด้วยตัวเอง เพื่อสืบดูว่าคุณย่าเสินชอบอะไรสินะ กู้ห้าวพยักหน้าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามตระกูลกู้ของพวกเราจะต้องได้ส่วนแบ่งจากโครงการตงเจียวให้ได้ขอแค่เรื่องนี้จัดการเรียบร้อยพ่อครับท่านก็จะมั่นคงในบริษัทพวกกรรมการบริหารก็จะยิ่งเชื่อมั่นท่านมากขึ้นถึงตอนนั้นค่อยให้พวกกรรมการบริหารกดดันแม่ของผมไม่แน่ว่าอาจจะทำให้หุ้นที่เหลืออยู่ในมือของเธอตกเป็นของเราทั้งหมดถึงตอนนั้นทั้งตระกูลกู้ก็จะเป็นของพวกเราพ่อลูกแล้วกู้จื้อหยวนพยักหน้าโดยไม่ลังเลลูกไปเป่ยเฉิงก็ดีเหมือนกันถือโอกาสหลบเรื่องวุ่นวายไปด้วยพ่อว่าลินเสวียถิงคงจะเริ่มสงสัยลูกแล้วล่ะกู้ห้าวก็คิดเช่นนั้นดูเหมือนว่าลินเสวียถิงจะห้ามลินเป่ยเฉินเพียงเพราะว่าเป็นห่วงเขาแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ลินเสวียถิงไม่เคยชอบเขาเลยในใจของเธอมีแต่ไอเด็กกู้เซี่ยงเป่ยคนนั้นมาตลอดเธอแค่กลัวว่าหลังจากได้ยินความจริงแล้วจะไม่มีหน้าไปเจอกู้เซี่ยงเป่ยทันทีที่พิสูจน์ได้ว่ากู้เซี่ยงเป่ยไม่ได้ทำร้ายลินเป่ยเฉินการกระทำทั้งหมดที่เธอทำร้ายกู้เซี่ยงเป่ยก็จะกลายเป็นเรื่องตลกที่สมบูรณ์แบบเธอกับกู้เซี่ยงเป่ยก็จะไม่มีทางเป็นไปได้อีกต่อไปที่เขายืนกรานจะไปเป่ยเฉิงจริงๆแล้วยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือเขาต้องการไปยืนยันด้วยตาตัวเองว่าคุณหนูตระกูลเซินเป็นเหมือนข่าวลือจริงหรือไม่ถ้าใช่ต่อให้เธอสวยแค่ไหนก็ไม่มีทางเป็นสเปคของเขาได้ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้นต้องเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้นสองพ่อลูกกำลังปรึกษากันอยู่คุณนายกู้ก็รีบร้อนวิ่งเข้ามาจากข้างนอกคุณนายกู้หน้าซีดเผือดในแววตาเต็มไปด้วยความร้อนใจและเป็นห่วงตะโกนถามกู้จื้อหยวนเสียงดังเสี่ยวเป่ยหายตัวไปนานขนาดนี้แล้วทำไมยังมัวแต่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ได้คุณไม่ร้อนใจเลยหรือไงกู้จื้อหยวนกำลังจมอยู่กับแผนการของเขากับกู้ห้าวถูกคุณนายกู้ขัดจังหวะด้วยคำถามที่ไม่คาดคิดสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นดูไม่ดีในทันทีโบกมืออย่างไม่สบอารมณ์พูดอย่างเย็นชาว่าไอ้ตัวซวยนั่นถ้าอยากจะไปก็ปล่อยมันไปตระกูลกู้ของเรามีมันเพิ่มมาก็ไม่มากขึ้นไม่มีมันก็ไม่น้อยลงคุณนายกู้ได้ยินคำพูดไร้เยื่อใยเช่นนี้หัวใจราวกับตกลงไปในห้องน้ำแข็งเธอพูดเสียงสะอื้นว่าเสี่ยวเป่ยก็เป็นลูกของเราเหมือนกันนะทำไมคุณถึงใจร้ายกับเขาขนาดนี้เขาถูกคุณทำหายไปตั้งแต่เด็กต้องทนทุกข์ทรมานมาตั้งมากมายคุณไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอกู้จื้อหยวนได้ยินคำถามของคุณนายกู้ก็หัวเราะเยาะออกมาครั้งหนึ่งสีหน้ามีแววเย้ยเล็กน้อยฉันใจร้ายเหรอฉันรู้สึกผิดเหรออย่าลืมสิว่าเมื่อก่อนคุณเป็นคนลบคลิปวงจรปิดนั้นด้วยมือตัวเองคุณเป็นคนทำลายหลักฐานที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาด้วยมือตัวเองถ้าพูดถึงความใจร้ายฉันยังสู้คุณไม่ได้เลยคุณนายกู้ถูกคำพูดของกู้จื้อหยวนแทงใจดำร่างกายสั่นเทาเล็กน้อยใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจน้ำตาไหลออกมาไม่หยุดน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจอย่างที่สุดก็ไม่ใช่เพื่อห้าวห้าวหรอกหรือห้าวห้าวเขายังเด็กอีกทั้งยังไม่ได้ตั้งใจทำฉันแค่ไม่อยากให้เขาต้องมาแบกรับข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงขนาดนั้นตั้งแต่อายุยังน้อยตอนนี้คุณกลับมาโทษฉันแล้วเหรอตอนนั้นฉันแค่สับสนไปชั่วครู่หรือว่าคุณก็สับสนไปด้วยเหมือนกันกู้ห้าวที่อยู่ข้างๆเห็นปฏิกิริยาของคุณนายกู้ก็รีบทำสีหน้าเหมือนน้อยใจสุดขีดทันทีน้ำตาคลอเบ้าโผล่เข้ากอดคุณนายกู้พูดเสียงสะอื้นว่าแม่ครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ตั้งใจ ผมก็เสียใจมากเหมือนกันถ้ารู้ว่าจะทำให้พี่ชายต้องเจ็บปวดขนาดนี้ผมก็จะยอมมอบตัวแต่โดยดีมองดูท่าทางเสียใจแทบขาดใจของเขาความโกรธในใจของคุณนายกู้ก็มาลายหายไปมากเธอลูบผมของกู้ห้าวเบาๆพยายามปลอบโยนเขาน้ำเสียงก็อ่อนโยนลงมากพูดเสียงเบาว่าห้าวห้าวแม่ไม่ได้ตั้งใจจะว่าลูกนะลูกเป็นลูกที่แม่เลี้ยงมาไม่มีใครเข้าใจนิสัยของลูกดีเท่าแม่อีกแล้วกู้ห้าวแซงทำท่าทางน่าสงสารน่าเอ็นดูแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยเขาแอบหัวเราะเยาะในใจช่างเป็นคนโง่ที่หลอกง่ายจริงๆแค่แสดงละครตบตาไม่กี่คำก็ปั่นหัวเธอจนหมุนได้แล้วดวงตาของเขาลอบมองไปที่ประตูห้องผู้ป่วยพอดีก็สบตากับผู้อำนวยการหญิงห้าวานโรที่ยืนอยู่นอกประตูพอดีบนใบหน้าของทั้งสองคนปรากฏรอยยิ้มอย่างผู้มีชัยห้าวานโรยังแอบยกนิ้วโป้งให้กู้ห้าวทำให้กู้ห้าวยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจในใจนี่เรียกว่าซ่อมทางหลักลอบข้ามเฉินชางความรู้สึกที่ปั่นหัวคุณนายกู้จนหมุนมันช่างวิเศษเหลือเกินรู้สึกประสบความสำเร็จอย่างมากฮ่าฮ่ากู้จื้อหยวนก็สังเกตเห็นห้าวันโรที่ยืนอยู่นอกประตูเช่นกันแววตาของเขาก็อ่อนโยนลงมากทันทีพอคิดถึงท่าทางร้อนแรงเมื่อเช้านี้ที่เหมือนไฟก็ยิ่งรู้สึกติดใจรสชาติไม่รู้ลืมอยากจะให้ยายแก่สารเลวคุณนายกู้นี่รีบไสหัวไปเร็วๆตัวเองจะได้อยู่กับวานโรอีกครั้งมุมปากเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์แอบพยักหน้าให้ห้าวันโรเล็กน้อยห้าวันโรรู้สึกเพียงว่าความรู้สึกแอบแอบซ่อนๆแบบนี้มันช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกินเธอกัดริมฝีปากนิ้วมือลูบไล้ปลอยผมเผยให้เห็นเสน่ห์ที่แตกต่างออกไปครั้งนี้ยิ่งทำให้หัวใจของกู้จื้อหยวนร้อนรุ่มขึ้นไปอีกอยากจะจัดการเธอคาที่เสียเดี๋ยวนั้นแต่เพราะคุณนายกู้อยู่ด้วยเขาก็ทำอะไรโจ่งแจ้งเกินไปไม่ได้ทำได้เพียงพูดปัดไปว่าฉันไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินก็กลัวแค่น้ำตาของแม่ลูกอย่างพวกคุณนี่แหละฉันจะให้คนไปตามหาไอ้ตัวซวยนั่นเดี๋ยวนี้ยังไม่พอใจอีกเหรอพูดจบเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเหมือนกำลังส่งข้อความหาลูกน้องให้ตาหากู้เซี่ยงเป่ยจริงๆแล้วเขาส่งข้อความหาห้าวันโรคำพูดตรงไปตรงมาและโจ่งแจ้งทำให้ห้าวันโรที่อยู่นอกประตูตัวร้อนเผาขาอ่อนแรงกู้จื้อหยวนกู้ห้าวและห้าวันโรการกระทำเล็กๆน้อยๆระหว่างคนทั้งสามคุณนายกู้กลับไม่ทันสังเกตเลยแม้แต่น้อยเธอยังกอดลูกชายสุดที่รักของตัวเองเบาๆลูบหลังเขาเบาๆปลอบโยนไม่หยุดคุณนายกู้ถอนหายใจในใจเรื่องเมื่อห้าปีก่อนจะโทษห้าวห้าวได้อย่างไรจะโทษก็ต้องโทษไอ้หลินเป่ยเฉินที่ไม่รู้จักบุญคุณคนนั่นและก็โทษกู้เซี่ยงเป่ยที่บังเอิญไปอยู่ที่นั่นถ้าไม่ใช่เพราะกู้เซี่ยงเป่ยอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วจะมารับผิดแทนห้าวห้าวได้อย่างไรทุกอย่างเป็นเพราะโชคชะตาทั้งนั้นคุณนายกู้ปลอบกู้ห้าวอยู่พักใหญ่ถึงจะปลอบกู้ห้าวจนสงบลงได้กู้ห้าวยิ้มหวานให้คุณนายกู้แม่ครับขอโทษครับเป็นผมเองที่ไม่รู้จักโตแม่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นหลังผ่าตัดแต่กลับต้องมาปลอบผมรีบกลับไปพักผ่อนที่ห้องผู้ป่วยเถอะครับอย่าให้เหนื่อยเลยเห็นลูกชายใส่ใจขนาดนี้คุณนายกู้ก็รู้สึกปลื้มใจอย่างยิ่งความเหนื่อยล้าที่มีอยู่ก็จางหายไปมากเธอลูบหลังกู้ห้าวเบาๆพูดเสียงอ่อนโยนว่าลูกโง่แม่ไม่เป็นไรขอแค่ลูกสบายดีแม่ก็วางใจแล้วคุณนายกู้หันไปมองกู้จื้อหยวนในแววตามีความจริงจังเล็กน้อยจื้อหยวนคุณจัดคนไปตามหาเซี่ยงเป่ยเพิ่มหน่อยนะถึงอย่างไรเขาก็เป็นลูกของเราไม่ว่าเขาจะทำอะไรลงไป พวกเราก็ทิ้งเขาไปแบบนี้ไม่ได้ กู้จื้อหยวนแม้จะไม่เต็มใจ แต่ก็ยังพยักหน้า รับคำอย่างเสียไม่ได้ หลังจากคุณนายกู้สั่งเสียเสร็จ ก็พากู้ห้าวออกจากห้องผู้ป่วย ที่หน้าประตูห้องผู้ป่วย พวกเขาเจอกับห้าวานโรที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม คุณนายกู้ยิ้ม พูดกับเธออย่างสุภาพและอ่อนโยน ผู้อำนวยการห้าวมาแล้วเหรอคะ ห้าวานโรยิ้มตอบ อืม เมื่อกี้ว่าจะไปเยี่ยมคุณนายกู้ที่ห้องผู้ป่วย แต่คุณกลับไปเสียเที่ยว นี่ก็เลยมาดูคุณกู้แทน ไม่คิดว่าคุณนายกู้จะอยู่ด้วย ดูคุณท่าทางสบายดีนะคะ คงจะไม่เป็นอะไรแล้วสินะคะ คุณนายกู้พูดอย่างขอบคุณว่าต้องขอบคุณผู้อำนวยการห้าวที่ดูแลเป็นอย่างดี การผ่าตัดของฉันฟื้นตัวได้ดีมาก น้ำเสียงของห้าวานโรมีความจริงจังเล็กน้อย ถึงจะไม่เป็นอะไรก็ต้องพักผ่อนให้มากๆ เพราะอย่างไรสุขภาพก็สำคัญที่สุด กู้ห้าวรีบดึงคุณนายกู้อ้อนว่าแม่ครับ แม่ต้องฟังหมอนะครับ ผมจะพาแม่กลับห้องผู้ป่วย คุณนายกู้พยักหน้า ปล่อยให้กู้ห้าวประคองตัวเองเดินช้าๆไปยังห้องผู้ป่วย ห้าวานโรมองดูแผ่นหลังของคุณนายกู้ และกู้ห้าวที่เดินจากไป ความภาคภูมิใจในแววตาแทบจะล้นออกมา รอจนพวกเขาเดินไปไกล ห้าวานโรมถึงค่อยผลักประตูเข้าไปในห้องผู้ป่วย ล็อกประตูจากด้านในทันที กู้จื้อหยวนรอไม่ไหวแล้ว ในแววตาเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ใครพบเห็น เขาลากห้าวานโรมถึงเข้าไปในห้องน้ำ นิ้วมือของทั้งสองคนประสานกันแน่น พิงกำแพงกระซิบกระซาบกัน ไม่นานก็มีเสียงครวญครางแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากห้องน้ำ เสียงทุ้มต่ำและกระชั้น ดังต่อเนื่องนานถึงสองนาทีครึ่ง เสียงในห้องน้ำถึงจะสงบลงโดยสิ้นเชิง ห้าวานโรมถึงเมื่อครู่นี้ยังทำหน้าพอใจอยู่เลย พอออกจากห้องผู้ป่วย รอยยิ้มบนใบหน้าก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ช่างไม่ได้เรื่องมากขึ้นทุกวัน สามวันต่อมา ฉันพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประชาชนอันดับสองไห่เฉิงตลอด แต่ไปจือโรกลับเหมือนนัดกันไว้ มาปรากฏตัวที่หน้าห้องผู้ป่วยของฉันตรงเวลาทุกวัน ในมือยังถือช่อดอกไม้ขนาดใหญ่อีกด้วย จริงๆแล้วฉันไม่อยากเจอเธอเลย กลัวว่าคนตระกูลกู้จะสังเกตเห็นอะไรแล้วตามมา ดังนั้นเช้าตรู่วันที่สี่ผู้ช่วยพิเศษลีก็ทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลให้ฉัน หลังจากฉันไปได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ไปจือโรก็ถือดอกไม้ปรากฏตัวขึ้น ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่คิด เธอมาเสียเที่ยวพอรู้ข่าวว่าฉันออกจากโรงพยาบาลแล้ว เธอก็โกรธจนจมูกเบี้ยวเจ้ากู้เซี่ยงเป่ยคนนี้นะ ฉันมาเยี่ยมเธอทุกวัน เธอออกจากโรงพยาบาลยังไม่บอกฉันล่วงหน้าสักคำ ที่ทำให้เธอโกรธยิ่งกว่านั้นคือ เธอไม่มีแม้แต่ช่องทางติดต่อของฉัน ไปจือโรยิ่งคิดยิ่งโกรธ ก็โยนช่อดอกไม้ทิ้งลงถังขยะทันที แล้วก็เดินออกจากโรงพยาบาลอย่างหัวฟัดหัวเหวี่ยง ฉันนั่งอยู่เบาะหลัง ผู้ช่วยพิเศษหลีขับรถ รถค่อยๆแล่นไปตามถนนในไหเฉิง ไม่นานรถก็หยุดรอสัญญาณไฟแดง ฉันเอียงหน้าเล็กน้อย ค่อยๆลดกระจกรถลง ลมระลอกหนึ่งพัดผ่านใบหน้าของฉันเบาๆ พาความเย็นสบายมาเล็กน้อย แต่ก็พัดพาความมืดครึ้มที่สะสมอยู่ในใจ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาให้จางหายไป ฉันหลับตาลง สัมผัสกับสายลมที่ลูบไล้มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มผ่อนคลายที่ไม่ได้รู้สึกมานานไฟเขียวสว่างขึ้นรถค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าในขณะนั้นเองรถไมบัคสีดำคันหนึ่งขับมาจากเลนตรงข้ามเฉียดผ่านรถของฉันไปพอดีคนขับหันกลับมาโดยไม่ได้ตั้งใจก็เห็นฉากที่ฉันกำลังเลื่อนกระจกรถขึ้นพอดีถึงแม้จะเห็นเพียงใบหน้าด้านข้างแต่เขาก็จำฉันได้ในทันทีหัวใจของเซียวหรานเต้นแรงขึ้นมาทันทีหัวใจแทบจะหลุดออกมาจากอกเขาตะโกนเสียงหลงว่าเสี่ยวเป่ยเสียงดังเด่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงรถยนต์ทำให้คนรอบข้างหันมามองเป็นตาเดียวในตอนนี้เซียวหรานไม่สนใจอะไรอีกแล้วแม้แต่การทำผิดกฎจราจรก็ไม่ใส่ใจในใจมีแต่ความคิดที่จะตามหากู้เซี่ยงเป่ยให้พบและจะไม่ยอมให้เขาจากไปอีกเป็นอันขาดหักพวงมาลัยอย่างแรงโดยสัญชาตญาณไม่สนใจสภาพรถรอบข้างเลยแม้แต่น้อยรถเปลี่ยนเลนกระทันหันรถยนต์รอบข้างเกิดความโกลาหลในทันทีเสียงแตรดังระงมได้ยินเพียงเสียงดังโครมสอนั่นรถของเขาชนเข้ากับรถคันข้างๆตัวรถสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแต่เซียวรานกลับราวกับไม่รู้สึกตัวรีบเปิดประตูรถไม่ทันได้ตรวจดูอาการบาดเจ็บของตัวเองก็วิ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งวิ่งพลางตะโกนพลางว่าเสี่ยวเป่ยเสี่ยวเป่ยอย่าไปนะเจ้าของรถที่ถูกชนเห็นดังนั้นก็รีบลงจากรถวิ่งตามเขาไปได้อย่างโมโหว่าแกขับรถเป็นหรือเปล่าวะชนแล้วยังจะหนีอีกใช่ไหมเขากระชากเสื้อของเซียวรานแต่ถูกสะบัดออกอย่างไม่ใยดีตอนนี้เขาอยากจะตามหากู้เซี่ยงเป่ยให้พบเท่านั้นพอถูกขัดขวางเขาก็ไม่คิดอะไรตบคนนั้นจนล้มลงกับพื้นแล้วก็วิ่งตามต่อไปฉันนั่งอยู่ในรถเพิ่งจะเลื่อนกระจกขึ้นก็ได้ยินเสียงดังโครมมาจากด้านหลังหันกลับไปมองโดยสัญชาตญาณผู้ช่วยพิเศษหลี่ก็มองกระจกมองหลังแวบหนึ่งขมวดคิ้วพูดว่าข้างหลังเหมือนมีอุบัติเหตุรถชนในใจฉันก็ตื่นตัวขึ้นมาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อฉันแว่วๆหัวใจเต้นแรงความรู้สึกไม่สบายใจพุ่งขึ้นมาผู้ช่วยพิเศษหลี่รีบขับรถเร็วเข้าฉันพยายามข่มความไม่สบายใจในใจเร่งให้ผู้ช่วยพิเศษหลี่เพิ่มความเร็วจนกระทั่งกลับถึงคฤหาสน์ตระกูลเซินอย่างปลอดภัยหัวใจที่แขวนอยู่ของฉันถึงได้วางลงที่หน้าประตูคฤหาสน์คุณย่าเซินนาลีและป้าอูรออยู่ที่นั่นนานแล้วพอเห็นฉันกลับมาหญิงชราทั้งสามคนก็เหมือนแม่ไก่ที่รอคอยลูกรักกลับบ้านรีบเข้ามาล้อมรอบแต่พอเห็นฉันปรากฏตัวด้วยใบหน้าซีดเซียวทั้งสามคนก็ใจหายว่าพร้อมกันคุณย่าเซินเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใยและกังวลอย่างเห็นได้ชัดไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าป้าอูก็เข้ามาใกล้ยื่นมือมาแตะหน้าผากฉันน้าหลี่ก็มีสีหน้ากระวนกระวายมองฉันด้วยสายตาเป็นห่วงทำไมหน้าซีดอย่างนี้ล่ะเมื่อเผชิญหน้ากับสายตาห่วงใยของพวกเขาในใจฉันก็ซาบซึ้งอย่างยิ่งก็ยังคงส่ายหน้าเล็กน้อยกำลังจะอ้าปากพูดยังไม่ทันที่ฉันจะได้พูดผู้ช่วยพิเศษหลี่ก็อธิบายว่าคุณชายกู้ตกใจกับอุบัติเหตุรถชนเมื่อครู่นี้ครับหญิงชราทั้งสามคนพอได้ยินว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนก็ตกใจทันทีรีบตรวจดูตามตัวฉันใหญ่เจ้าหนูเจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า รีบให้ย่าดูเร็วเข้าคุณย่าเสินพูดพลางจับมือฉันขึ้นมาดูอย่างละเอียดฉันรีบจับมือคุณย่าเสินไว้ปลอบว่าคุณย่าครับผมไม่เป็นไรครับคนอื่นต่างหากที่เกิดอุบัติเหตุได้ยินดังนั้นหญิงชราทั้งสามคนถึงได้ถอนหายใจอย่างโล่งอกสีหน้าก็ผ่อนคลายลงมากไม่เป็นไรก็ดีแล้วไม่เป็นไรก็ดีแล้วในขณะนี้คนอื่นที่ฉันพูดถึงก็คือเซียวหรานที่ถูกตำรวจจราจรควบคุมตัวไว้แล้วแต่สายตาของเขาก็ยังคงมองไปรอบๆราวกับกำลังมองหาเงาของฉันตำรวจจราจรควบคุมตัวเขาขึ้นรถตำรวจเขาถึงได้ตระหนักว่าตัวเองก่อเรื่องใหญ่เข้าแล้วหลังจากถูกพาตัวไปสถานีตำรวจก็กำลังจะเผชิญข้อหาชนแล้วหนีท่านประธานครับวันนี้ผมไปรับคุณชายกู้ออกจากโรงพยาบาลระหว่างทางเจออุบัติเหตุรถชนครับเหมือนจะได้ยินคนเรียกชื่อคุณชายกู้ผมก็เลยสั่งให้คนไปตรวจสอบดูถึงได้พบว่าหนึ่งในคนที่เกิดอุบัติเหตุรถชนคือเพื่อนสมัยเด็กของคุณหนูกู้คนนั้นตอนนี้เขาถูกตำรวจจราจรจับตัวไปแล้วครับแต่โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจึงไม่เข้าข่ายความผิดทางอาญาก็แค่เสียค่าปรับถูกกักขังและถูกเพิกถอนใบขับขี่เท่านั้นท่านประธานครับพวกเราจำเป็นต้องจัดการอะไรกับเรื่องนี้ไหมครับเซินหานโม่นั่งไขว่ห้างขายาวอยู่ในห้องหนังสือเมื่อได้ฟังคำพูดของผู้ช่วยพิเศษหลี่นิ้วเรียวยาวสวยงามเคาะโต๊ะเบาๆเกิดเสียงดังกังวานผู้ช่วยพิเศษหลี่ยืนรอคำสั่งอยู่ข้างๆอย่างใจเย็นงั้นก็จัดการขั้นสูงสุดไปเลยน้ำเสียงของเซินหานโม่ทุ้มต่ำและทรงพลังผู้ช่วยพิเศษหลี่พยักหน้าถ้าท่านประธานไม่มีคำสั่งอื่นผมก็จะไปจัดการแล้วครับอืมเซินหานโม่โบกมือเป็นสัญญาณให้เขาออกไปได้แต่ผู้ช่วยพิเศษหลี่เพิ่งจะเดินไปถึงประตูห้องหนังสือก็ถูกเซินหานโม่เรียกไว้เขาหยุดฝีเท้าในแววตามีความสงสัยเล็กน้อยเซินหานโม่นึกถึงเรื่องที่กู้เซี่ยงเป่ยต้องติดคุกห้าปีเพราะเซียวหรานแววตาลึกล้ำและเย็นเยียบการกักขังทางปกครองการลงโทษแบบนี้สำหรับเซียวหรานแล้วมันเบาเกินไปผู้ช่วยพิเศษหลี่มองดูสีหน้าที่คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ของเจ้านายตัวเองอย่างพิจารณาถามอย่างระมัดระวังว่าท่านประธานมีคำสั่งอะไรอีกไหมครับจัดการให้คนข้างในดูแลเขาเป็นพิเศษด้วยน้ำเสียงของเซินหานโม่มีความเย็นชาแฝงอยู่ฉันไม่อยากเห็นเขาออกมาในสภาพสมบูรณ์ครบถ้วนม่านตาของผู้ช่วยพิเศษหลี่หดเล็กลงเข้าใจความหมายของเซินหานโม่ในทันทีเจ้านายจะแก้แค้นให้สามีในอนาคตนี่เองเพิ่งจะเริ่มจีบเขาก็ปกป้องขนาดนี้แล้วเขาไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าท่านประธานแต่งงานกับคุณชายกู้จริงๆจะปกป้องขนาดไหนบนใบหน้าของผู้ช่วยพิเศษหลี่มีประกายความตื่นเต้นวาบขึ้นรอให้ถึงวันหน้าเมื่อคุณชายกู้ได้รู้เรื่องที่ท่านประธานทำเพื่อเขาจะต้องซาบซึ้งจนน้ำตาไหลพรากแน่ๆท่านประธานวางใจได้ครับเรื่องนี้ผมจะจัดการให้เรียบร้อยแน่นอนครับผู้ช่วยพิเศษหลี่พูดจบก็ถอยออกไปเซินหานโม่หยิบบุหรี่มวนหนึ่งขึ้นมาจุดนิ้วเรียวยาวขี้บุหรี่ค่อยๆเข้าใกล้ริมฝีปากบางสูดเบาๆหนึ่งครั้งปลายบุหรี่สีเงินก็ลุกไหม้เป็นประกายไฟเล็กๆในทันทีแสงไฟสว่างจ้า เธอรีตาทั้งสองข้างลงเล็กน้อยในดวงตาที่ลึกล้ำนั้นมีประกายความเย็นชาที่คนอื่นยากจะสังเกตเห็นวาบขึ้นควันบุหรี่ค่อยๆพ่นออกมาจากริมฝีปากของเธอตอนแรกเป็นกลุ่มควันสีขาวเล็กๆที่รวมตัวกันจากนั้นก็ค่อยๆลอยฟุ้งกระจายไปในอากาศปกคลุมร่างของเธอไว้ทั้งหมดราวกับเพิ่มความลึกลับและอันตรายให้กับเธอแต่ยังไม่ทันจะสูบบุหรี่หมดมวนเสียงของน้าหลี่ก็ดังเข้ามาจากนอกประตูคุณหนูคะใกล้จะถึงเวลาทานข้าวแล้วค่ะข้าเซินหานโม่ตอบรับค่อยๆดับบุหรี่ลงในที่เขี่ยบุหรี่ท่าทางสง่างามและเย็นชาเธอไม่ได้เดินออกจากห้องหนังสือทันทีแต่เปิดหน้าต่างห้องหนังสืออากาศบริสุทธิ์พัดเข้ามาทำให้กลิ่นบุหรี่ในห้องหนังสือและบนตัวเธอจางหายไปถึงได้จัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วก็เดินลงบันไดไปมองปราดเดียวก็เห็นคุณย่าน้าหลี่และป้าอูยืนล้อมรอบฉันอยู่บรรยากาศอบอุ่นและสงบสุขคุณย่าเซินจับมือฉันเหมือนกับที่เคยปฏิบัติต่อเธอเซินหานโม่ตอนเด็กๆเต็มไปด้วยความรักและความเอ็นดูเสี่ยวเปยมาถึงที่นี่แล้วไม่ต้องเกรงใจนะต่อจากนี้ไปที่นี่ก็คือบ้านของหนูหนูอยากกินอะไรก็บอกย่าได้เลยย่าจะให้น้าหลี่ทำให้กินน้าหลี่ยกหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วที่เพิ่งทำเสร็จจานหนึ่งออกมาจากครัวเสี่ยวเปยน้าก็ไม่รู้ว่าหนูชอบกินอะไรก็เลยทำกับข้าวฝีมือตัวเองมาสองสามอย่างรีบมาชิมเร็วเข้าป้าอูพอเห็นว่าเป็นหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วรอยยิ้มบนใบหน้าก็กว้างขึ้นน้าหลี่คะคุณชายของเราชอบกินหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วค่ะจริงเหรอในเมื่อชอบก็กินเยอะๆหน่อยนะคุณย่าเซินหยิบตะเกียบคีบให้ฉันชิ้นหนึ่งมองฉันด้วยแววตาคาดหวังเสี่ยวเปยรีบชิมฝีมือน้าหลี่ของหนูเร็วเข้ามีชีวิตอยู่มา ยี่สิบสาม ปีฉันไม่เคยได้รับการดูแลอย่างใส่ใจขนาดนี้มาก่อนจู่ๆก็มีคนรักและเอ็นดูเหมือนเป็นของล้ำค่าทำให้ฉันทั้งทำอะไรไม่ถูกและซาบซึ้งใจจมูกก็รู้สึกแสบๆมีความรู้สึกอยากจะร้องไห้เขาพยายามข่มความซาบซึ้งนี้ไว้ยิ้มแล้วพูดว่าคุณย่าครับคุณเซินยังไม่มาเลยครับพวกเรารอเธอหน่อยไหมครับคุณย่าเซินพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าไม่ต้องรอเจ้าเด็กเหลือขอนั่นหรอกเสี่ยวเปยหิวก็กินก่อนเลยเซินหานโม่ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะอย่างจนใจดูเหมือนว่าตำแหน่งอันดับหนึ่งในใจคุณย่าของฉันจะไม่มั่นคงเสียแล้วคุณย่าเซินเหลือบมองเธอแวบหนึ่งเธอยังรู้จักลงมาอีกเหรอย่านึกว่าเธอไม่หิวเสียอีกเธอแค่ต้องการให้กลิ่นบุหรี่บนตัวจางหายไปก่อนเพราะอย่างไรเสี่ยวเปยก็ไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ใช่ครับเป็นความผิดของฉันเองเซินหานโม่ยิ้มยิ้มไม่โต้เถียงเพิ่งจะนั่งลงตรงข้ามฉันก็ถูกคุณย่าเซินดึงมาอย่างแข็งขันให้นั่งลงข้างๆฉันแบบนี้ถึงจะถูกเอาล่ะกินข้าวกันเถอะคุณย่ากลัวว่าฉันจะเกรงใจก็เลยคีบกับข้าวให้ฉันไม่หยุดนาลีและป้าอูก็คีบกับข้าวให้ฉันไม่หยุดเช่นกันฉันกินแทบไม่ทันในถ้วยก็กองเป็นภูเขาแล้วเซินหานโม่เห็นฉันเกรงใจไม่กล้าพูดอะไรก็เลยช่วยพูดแทนว่าคุณย่าครับถ้าคุณย่ายังคีบให้อีกคืนนี้เขาคงไม่ต้องกินอะไรอีกแล้วล่ะครับพูดพลางก็แบ่งกับข้าวในถ้วยของฉันไปครึ่งหนึ่ง